สามวลีติดปากควรรู้มากเลยค่ะ Hi there, this is Gee. Welcome back to my channel. In this episode, I've got three expressions for you that are very commonly used. เป็นวลีที่มีการใช้บ่อยมากถ้าเบิ่งเด้อคุณบอนะคะ The first one, it looks เออใช่ แล้วก็เติม adjective เข้าไปข้างหลังได้เลยนะคะ For example, oh, it looks delicious. เออหมู่เฮ็ดอาหารให้แม่เออเราบอกอุ้ยน่ากินจังเลยน่าอร่อยจังเลยนะคะ It looks delicious. Oh, it looks cool. It looks cool. เฮ้ยดูเจ๋งมากเลยอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของอะไรก็ได้นะคะ ใช้ adjective ลงไปด้านหลังคำว่า it looks ได้เลยค่ะ ก็แปลว่าดูเป็นยังไง And the second expression is it sounds. อ๋ออีหยังอีหยังยีเสียผู้กี้ it sound บ่แม่นนะคะ It sounds แปลว่ามันฟังดูเป็นยังไง เช่นถ้าเพื่อนเสนอเรานะว่า เออ วันนี้กินอะไรดี กินพิซซ่าดีไหมโอ๊ะเราบอก It sounds good. เอ้ย ฟังดูดีเอาเลย กินพิซซ่าเลยวันนี้ แบบนี้ค่ะ สามารถเติม adjective ด้านหลังได้เหมือนกันเนาะ And another example, it sounds beautiful. อาจจะเป็นการฟังอะไรสักอย่างแล้วแบบเฮ้ย เออ ฟังเพราะดีจังเลย เราก็สามารถที่จะใช้ it sounds beautiful ได้เหมือนกัน ทีนี้มันจะมีแบบการหดลดย่อ เออแล้วเธอฝรั่งก็ว่าบ่เต็ม เขาจะบอกว่า sounds good, sounds good, sounds great. It หาย เออ มาจากอันเดียวกัน และคุณต้องสังเกตนะว่าคำว่า sound เติม s ด้วยนะคะ ตรงนี้ใช้เป็นกริยาช่องหนึ่ง ประธานเป็นเอกพจน์คือคำว่า it กริยาก็เลยต้องเติม s นั่นเองค่ะ Sounds good, sounds great. And the last expression is it seems. แม่นแล้วนะคะคำว่า seem นะคะ
มีเรื่องเล่า กีเคยสอนนักเรียนอยู่ห้องหนึ่งคลาสหนึ่งเว้นวรรคแหน่จักหน่อยหนึ่งเด้อเว้าสู่ฟังก่อน
เคยสอนปะนี่ถามว่าเจอคำว่า seem บันนี้กับพากันออกเสียง อ้าวนักเรียนทุกคนออกเสียงตามครูนะลูก seem seem จังสินักเรียนก็ seem seem กันเนี่ยพูดแบบชัดเจนมากบันนี้กีถามว่า seem แปลว่าอะไรคะ ชิม นักเรียนว่าแปลว่าชิมพนะ อันนี้หัวบ่ขึ้น นักเรียนติหือคู่ <laughs> หัวบ่ขึ้น <laughs> seem จริงๆ ภาษาอีสานนะ seem แปลว่าชิมค่ะ นะ เออ จบเรื่องเล่า ทีนี้ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะคะ it seems มันจะคล้ายกับคำว่า it looks It appears to be something นะคะ ก็คือมันดูเป็นยังไงลักษณะมันออกมาดูแล้วเป็นยังไงนะคะ For example, it seems simple to me. โอ้ยเบิ่งทรงง่ายๆเลยค่ะ ที่เธอสอนสันนะเออ It seems simple เออ It seems easy ก็ได้คือกันนะคะ ใช้ adjective ด้านหลังได้เลยค่ะ And the last example for this one is it seems fun. เฮ้ย ดูแบบน่าสนุกอ่ะ It seems fun แต่ตรงนี้นะสามารถที่จะใช้ look ได้เลยนะทุกคนเออ It looks easy, it looks simple หรือว่า it looks fun ใส่ได้คือกันนะคะ เอามาให้ทุกคนได้คุ้นเคยกัน เพราะว่าเขาใช้บ่อยมาก จริงๆ แล้วสามารถที่จะตามด้วยอย่างอื่นได้นะ แต่กีอยากจะยกตัว adjective เพราะว่ามันจำง่าย มันเอาไปใช้ง่าย แล้วก็มันใช้บ่อยนะคะ ดังนั้นตัวนี้อีกรอบ it looks, it sounds, it seems ตามด้วย adjective ได้เลยนะคะ ดังนั้นลองเอาไปใช้ดู หรือผู้ใดสิแต่งประโยคลงมาทดลองเบิงกระไดคือกัน ช่วงนี้ได้ยินข่าวแล้วใช่ไหม มี pre-order นะคะหนังสือนิทาน e-book ของกีเองนะคะ Krugi's Tales ราคาเต็ม 2,290 นะคะ ช่วง pre-order ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 25 มกราคม 65 นะคะ ราคา 1,390 จ้า อย่าลืมนะคะ pre-order กันก่อนคุ้มสุดแล้วช่วงนี้นะคะ แล้วคุณจะได้รับ e-book วันที่ 26 มกรานั่นเองค่ะ So that's it for this episode. I will see you again in the next video. Bye!